ครับผมก่อนอื่นกับผมแอดเคนเคนก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 30 สิงหาคมพุทธศักราช 2564 นะครับ แอดเคนเคนก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนามาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะครับ สูตรหวยลาวใช้สูตรเดียวกันนะครับกับสูตรไทยเอปกตินะครับ ความแม่นยำก็ไม่แพ้กันนะครับ ระหว่างหวยลาวพัฒนากับ หวยไทยนะครับ แต่ช่วงนี้หวยลาวมันจะ เอาแน่เอานอนไม่ได้เท่าไหร่นะครับ บทจะมาก็มาบทจะหลุดก็หลุดยาว นี่เลยนะครับวันนี้แอดเคนเคนคำนวณออกมาได้ตัวเด่นคือ0กับ1นะครับแล้วเลขมันจะเป็นเบิ้ลนะครับตามสูตรคำนวณนะครับ ยากนะครับวันนี้ยากมากๆเลย ก็ ตัดสินใจเอาก็แล้วกันนะครับ วิ่งรูด0กับวิ่งรูด1แล้วก็เบิ้ลนะครับ เลข อาจจะเบิ้ลนะครับตามสูตรที่คำนวณออกมานะครับมันเป็นเลขเบิ้ลนะครับ แล้วมาดูเลข2ตัวนะครับเลข2ตัวแอดเคนเคนวางไว้00แล้วก็01นะครับ00แล้วก็01นะครับเลข2ตัวนะครับชุด2ตัวนะครับ ส่วนชุด3ตัวบนนะครับ แอดเคนเคนก็คำนวณออกมาได้011นะครับ เลขที่คำนวณออกมาได้ตรงๆก็คือ011นะครับ พ่อแม่พี่น้องชอบก็จัดได้เลยนะครับ แต่ความมั่นใจ งวดนี้นะครับแอดเคนเคน ความมั่นใจไม่ถึง 100% นะครับ ก็แล้วแต่พี่น้อง จะพิจารณาดูนะครับ ไม่ตามก็ได้นะครับ ผมก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับงวดนี้ มันยากครับ สุดท้ายนี้แอดเคนเคนก็ ขอกล่าว คำอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน จงประสบพบโชคร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรง ช่วงนี้โรคโควิดยังระบาดอยู่ขอให้รักษาสุขภาพดีๆด้วยนะครับ สุดท้ายนี้แอดเคนเคนขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ